สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมอติ่งน้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้มากับดวงรายวันอีกแล้วค่ะ ดวงรายวันของคนเกิดทั้ง 7 วันนะคะ ประจำวันจันทร์ที่ 24 สิงหาคม 2563 นะคะ ยังคงเป็นการงานการเงินความรักความสัมพันธ์มาให้เราดูกันเป็นแนวทางนะคะ เริ่มที่คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ <coughs> เริ่มคลิปมาก็ไอ The Chariot นะคะ Justice ค่ะ โอ้แล้วก็สี่ไม้ถือเป็นวันที่ดีค่ะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์โดดเด่นในเรื่องของการงานนะคะ หลายๆท่านมีเรื่อง เกี่ยวกับการเดินทางด้วยนะคะ การทำงานนะเหนื่อยหนักนะคะ ปัญหาอุปสรรคก็มาอยู่เรื่อยๆแหละนะคะทั้งวันแต่ว่าคุณเองด้วยความทุ่มเทนะมีศักยภาพในการแก้ปัญหาในการรับมือกับปัญหาเหล่านั้น รับมือกับอุปสรรค ทุ่มเทมากๆ และทุ่มเทแล้วประสบความสำเร็จด้วยนะคะ ต้องฝากคนเกิดวันอาทิตย์ไว้เลยว่า ไม่ว่าวันนี้คุณจะเจออะไรนะคะ อดทนแล้วก็มุ่งมั่นที่จะต่อสู้ฝ่าฟันนะทำดีที่สุดเต็มความสามารถของคุณก็ถือว่าดีเยี่ยมแล้วนะคะสำเร็จแน่นอนแต่มันจะเหนื่อยหน่อย การเงินนะคะก็ ศักยภาพก็ถือว่าจัดการได้นะรายรับรายจ่ายคุณก็สามารถที่จะจัดการให้มันสมดุลแล้วก็ให้มันลงตัวมากที่สุดได้นะมีปัญหาจะต้องใช้เงินก็มีวิธีมีหนทางมีลู่ทางในการที่จะหยิบจะจับ หรือจะไปหาเงินตรงนั้นมาดีกว่าเดี๋ยวทำตรงนี้ให้ได้เงินมานู่นนี่นั่นคือคุณสามารถจัดการได้นะคะ ดีด้วย <coughs> ความรักค่ะ คนโสด ไม่ค่อยสนใจค่ะวันนี้เรารู้สึกว่าเราใจเรานิ่ง ความรู้สึกเรานิ่ง มีคนคุยก็คุย แต่ว่าก็ยังยืนหยัดอยู่ในพื้นที่มั่นของเราว่าฉันจะอยู่แบบนี้แหละนะคะ ถือว่าดีแล้วชีวิตความรู้สึกมั่นคงดีแล้วนะคะ พออกพอใจนะส่วนคนที่มีคนคุยก็อาจจะกำลังคิดถึงการที่จะเริ่มพัฒนา แต่ว่าก็ยังต้องใช้เวลาอยู่นะคะ ความสัมพันธ์ของคนที่มีแฟนมีคนคบมีคนคุยมั่นคงดีมีความสุข อาจจะได้พูดได้คุยได้วางแผนอนาคตร่วมกันในวันนี้ก็ได้นะคะ วางแผนอนาคตในการมั่นหมายแต่งงานนะวางแผนชีวิตคู่นะคะ ถือว่ามีความสุขดีมากๆด้วย แต่ในขณะเดียวกันอยากจะบอกไว้นิดนึงว่าบางทีในเรื่องของการงานนะทั้งของเราทั้งของแฟนเราเข้ามามีอิทธิพลกับเราค่อนข้างเยอะนะคะ ก็หาเวลาที่จะ ใช้ร่วมกันนะคะ เพิ่มความโรแมนติกมากขึ้นหน่อยนะคะ อันนี้บางทีมันก็ดีแหละ แต่ว่ามันก็จะอืดๆไปนิดนึง นิ่งๆไปนิดนึงนะคะ มาดูคนเกิดวันจันทร์ค่ะ สี่ดาบค่ะ ไพ่เดทนะคะ อัศวินดาบ สำหรับคนเกิดวันจันทร์ในเรื่องงานค่อนข้างนิ่งนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างมันก็จะมีติดมีขัดมีอุปสรรคนะคะทำให้บางที สิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องของการงานวันนี้เราเองเราต้องอดทนนะคะ คนเกิดวันจันทร์อดทนให้มันผ่านพ้นไปได้ มันไม่ได้ดั่งใจเรานะคะ มันไม่ได้ดั่งใจเรา แต่เราก็ต้องยอมรับแล้วก็โอเค เราอาจจะอยู่เฉยๆ อยู่นิ่งๆไปก่อนนะคะ ค่อยๆคิด ค่อยๆหาทาง ค่อยๆพิจารณาสถานการณ์การงานต้องแก้ไขยังไง ต้องอะไรยังไง ฉันต้องปรับอะไรหรือเปล่า โน่นนี่นั่นนะคะ มันนิ่งแต่ว่า มันก็ไม่ได้ทำให้เราเดือดร้อนมากเท่าไหร่นะคะ แต่ก็มันเป็นจังหวะที่บางทีอาจจะได้ประเมินสถานการณ์อีกทีนึงให้ละเอียดรอบคอบนะคะ การเงินเนี่ยถือว่ามีปัญหานะคะ หนักหน่วงพอสมควรรายจ่ายนะคะ หรือในเรื่องของการเงินมันมีความเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง หรืออาจจะมีรายจ่ายเข้ามา ซึ่งทำให้เรารู้สึกว่าเรากดดันหรือเราเครียดนะ ต้องคิดต้องหาวิธีแก้ไขพอสมควรนะคะ แต่ว่าน่าจะผ่านได้อยู่นะคะ เพียงแต่ว่าความวุ่นวายใจเนี่ย ก็ยากอยู่เนาะมันมีความวุ่นวายใจไม่สบายใจนะคะ ก็ต้องอดทนแล้วก็ประคองให้ได้นะคะ คนเกิดวันจันทร์วันไหนมีปัญหาก็คือมีปัญหาไม่มีใครที่ชีวิตราบรื่นไปทุกวันนะคะ ความรักค่ะ คนโสดนะคะ ก็ เป็นวันที่พยายามต่อสู้กับหัวใจตัวเองนะ ต่อสู้กับการที่แบบว่าบางทีเรื่องราวในอดีตนะ มันทำให้เราวุ่นวายใจ มันทำให้เรารู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมต้องเป็นแบบนี้ ทำไมเป็นแบบนั้น อะไรประมาณเนี้ย แล้วเราก็ต้องพยายามสู้ต่อไป คือมันเป็นช่วงเวลาของการพยายามจะ move on นะคะ พยายามที่จะนิ่งให้มากที่สุด แต่ว่าก็ ไม่ดีเท่าไหร่เนาะ แต่ก็ต้องสู้แหละ ส่วนคนมีแฟนต้องระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ ใครที่ยังไม่ทะเลาะต้องระวังประเด็นใหม่ๆนะ ความขัดแย้งอารมณ์ร้อนหรือปัญหาบางอย่างที่ทำให้คุณอาจจะ เรียกได้ว่าใส่อารมณ์ต่อกันสาดอารมณ์ใส่กันนะคะ สาดอารมณ์ไม่ดีนะ <laughs> อารมณ์แบบหงุดหงิดโมโหร้ายประมาณเนี้ยทำอะไรก็ไม่ถูกใจกันนะคะ ส่วนคนที่มีปัญหามาก่อนหน้าปัญหายังอยู่นะคะ ก็ต้องพยายามทำตัวนิ่งๆ แล้วก็ ประคองไปก่อน อย่าเพิ่งรีบร้อนที่จะพูดคุย อย่าเพิ่งรีบร้อนที่จะปรับความเข้าใจ เพราะมันจะทำให้ปัญหามันบานปลาย แล้วก็จะทะเลาะกันซ้ำสองนะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ เด็กถือดาบนะคะ 8 เหรียญ แล้วก็ Wheel of Fortune ในเรื่องของการงานค่ะ หลายสิ่งหลายอย่างก็ไม่ได้ดั่งใจนะ คนเกิดวันอังคารคุณอาจจะมีหงุดหงิด มีรำคาญใจ มีความรู้สึกไม่พอใจนะคะ ไม่พอใจเพื่อนร่วมงาน ไม่พอใจหุ้นส่วน ไม่พอใจคนรอบข้าง นะ คุณคิดว่ามันต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ แต่คนอื่นนะดูไม่โอเคเลย คนอื่นไม่ร่วมมือ คนอื่นทำไม่ได้ดั่งใจคุณนะคะ ก็ต้องพยายามควบคุมนะคะ งานมันยังไปได้ด้วยดีอยู่นะคะ อย่าทำให้เสียบรรยากาศการทำงานนะคะ สำหรับคนเกิดวันอังคาร ในส่วนของการเงินราบรื่นดีนะคะคุณเองคุณยังมุ่งมั่นที่จะทำงานนะอดทนทำในสิ่งเดิมๆนะถามว่าเบื่อไหมก็อาจจะเบื่อแต่ว่าเรามีเป้าหมายในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของครอบครัวชีวิตการเงินของเรานะคะเพราะฉะนั้นคุณสู้เต็มที่นะคะเงินไม่มีปัญหาวันนี้ คนความรักค่ะคนโสดน่าจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะก็ฝากคนเกิดวันอังคารว่าบางทีเราก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมนะคะเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆบางทีเราทำงานเยอะเราทุ่มเทเรื่องอื่นเราไม่ค่อยสนใจเรื่องความรักมันก็จะผ่านเราไปนะคะวันนี้เป็นจังหวะดีนะคะสวยๆหล่อๆออกจากบ้านเลยแล้วก็ ถ้าจะมีใครเข้ามาคุยก็เปิดใจรับหน่อยนะคะไม่ต้องไปคิดมากไม่ต้องระแวงมากนะคะ <laughs> มันมีโอกาสพัฒนาอยู่ <coughs> ส่วนคนมีแฟนนะคะ จริงๆแล้วความสัมพันธ์ต้องไม่ให้มันเงียบมันนิ่งหรือมันจืดชืดจนเกินไปบางทีเราใส่ใจในเรื่องของการทำมาหากินเราสองคนกับแฟนเราคุยกันเรื่องสร้างเนื้อสร้างตัวนะเราต้องมีบ้านมีรถเราต้องมีความมั่นคงมีเงินเก็บเท่านี้เท่านี้เผื่อแต่งงานนู่นนี่นั่นแล้วมันก็เลยทำให้ชีวิตมีแต่งานกับการหาเงินแล้วก็มันขาดในเรื่องของความตื่นเต้นหวือหวาการ เซอร์ไพรส์อะไรที่มันโรแมนติกนะคะเราต้องปรับตรงนั้นนะคะวันนี้เพราะฉะนั้นลองพิจารณาดูนะคะให้มันหวานหวานโรแมนติกมากขึ้นหน่อยเนาะ คนเกิดวันพุธค่ะ7ไม้2ดาบ5ถ้วยนะคะสำหรับคนเกิดวันพุธนะคะวันนี้ในเรื่องของการงานค่อนข้างเหนื่อยนะคะมีเรื่องมาให้จัดการนะคะมันมีปัญหานู่นนี่นั่นนะคะแล้วก็อาจจะมีกับคนกับเพื่อนร่วมงานกับหุ้นส่วนนะคะอาจจะมีแบบว่าพูดคุยไม่ถูกคอกันบ้างซึ่งมาจากการสื่อสารที่ผิดพลาดหรือพูดกันไม่เคลียร์สั่งกันไม่เคลียร์นะคะคุยกันไม่เคลียร์ก็เลยทำให้เกิดข้อผิดพลาดแล้วก็ต้องมาแก้ไขปัญหานะซึ่งอาจจะทำให้แบบว่า มีโอกาสที่จะมีปากเสียงมีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะเพราะฉะนั้น คุยกันดีๆนะคะคุยกันดีๆแล้วก็พูดคุยจะสั่งงานหรือจะติดต่อประสานงานอะไรให้เคลียร์ที่สุดนะคะ ในส่วนการเงินยังมีปัญหาบ้างเล็กน้อยนะคะใช้คำว่าเล็กน้อยเพราะว่าก็แค่ทำให้เรารู้สึกว่า อันนั้นก็เรื่องนั้นเราก็ต้องจัดการเรื่องนี้เราก็ต้องจัดการก็จะไม่ราบรื่นเท่าไหร่แต่ว่าโดยรวมแล้วนะคะก็น่าจะพอผ่านวันนี้ไปได้นะคะ ความรักค่ะ คนโสดนะยังไม่เปิดใจรับคนใหม่ๆสักเท่าไหร่นะคะเรายังเหนื่อยเรายังรู้สึกเหมือนกับว่า ฉันขอรอให้ความรู้สึกหรือสภาพจิตใจจากเรื่องราวในอดีตขอดีกว่านี้ก่อนนะคะค่อยเงยหน้ามองคนใหม่ๆบ้างอะไรประมาณนี้แต่ถ้าให้แนะนำก็จริงๆอดีตผ่านมาแล้วก็ปล่อยไปเถอะเนาะคนเกิดวันพุธไม่ต้องไปเศร้าเสียใจหงอยเหงาเศร้าสร้อยไม่เอานะคะเสียสุขภาพจิตเสียเวลาด้วยเสียเวลาเราด้วยนะคะก้าวต่อไปข้างหน้าดีกว่า ส่วนคนมีแฟนต้องบอกไม่ได้ดั่งใจนะคะวันนี้นะอยากคุยอาจจะไม่ได้คุยหรือได้คุยก็ไม่หนำใจคุยน้อยหรือบางทีแล้วว่าพอคุยกับแฟนก็จะมีแบบว่า มีเรื่องปัญหาลิ้นกับฟันอ่ะพูดก็ไม่ถูกคอกันนะคะ พูดอะไรออกมาก็ดูมีแนวโน้มว่าจะทะเลาะกันไปซะหมดนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องใจร่มๆนะคะหลายสิ่งหลายอย่างอาจจะไม่ได้ดั่งใจมันไม่ใช่วันที่จะเราจะมีความสุขไม่ใช่วันที่จะลั้นลานะคะในเรื่องความรักความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นก็ต้องอดทนนะคะอดทนให้มันผ่านไปได้เนาะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ6ดาบค่ะ10เหรียญคนเกิดวันพฤหัสการเงินดีนะคะวันนี้ แล้วก็7เหรียญในเรื่องของการงานไปเรื่อยๆนะคะคนเกิดวันพฤหัสบดีอาจจะไม่ได้โดดเด่นนักนะคะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความล่าช้าหรือมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่า มันก็ทำอะไรมากไม่ได้นะนอกจากว่าประคองตัวให้มันผ่านวันนี้ไปให้ได้ก่อนนะเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นดีขึ้นทุกวันทุกวันนะคะไม่ต้องกังวลนะในส่วนของการเงินคล่องตัวดีนะคะอาจจะมีรายจ่ายเยอะหน่อยเกี่ยวกับครอบครัวนะพ่อแม่พี่น้องลูกหลานบริวารจ่ายในครอบครัวแต่ว่าคุณเองคุณก็มีจ่ายนะคะไม่ได้คิดอะไรมากเรียกได้ว่าคล่องมือดีนะคะเงินเข้าก็เยอะเนาะถึงแม้เงินจ่ายจะเยอะแต่เงินเข้าก็เยอะ ในส่วนของความรักนะคะคนโสดไม่สนใจค่ะวันนี้ ความรักไม่สนใจเลยเราสนใจในเรื่องของการทำมาหากินวางแผนในเรื่องของเงินเงินทองทองวางแผนอนาคตมากกว่านะคะ ก็ลืมไปก่อนความรัก ส่วนคนมีแฟนนะคะอันนี้ต้องหาเวลาใช้เวลาร่วมกันให้มากกว่านี้นะคะบางทีเรามุ่งไปในเรื่องอื่นแฟนเราก็มุ่งไปในเรื่องของการทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัวเพราะว่าเราอาจจะวางแผนแบบวางแผนแต่งงานวางแผนมั่นหมายหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบว่าต่างฝ่ายต่างงานเยอะแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาให้กันมันจะกลายเป็นว่า ไม่เราก็เขาแหละนะหรือทั้งสองคนอาจจะกำลังอยู่ในช่วงของการที่แบบว่ากำลังประเมินสถานการณ์ประเมินความสัมพันธ์อยู่ก็ได้ว่าเอ๊ะตกลงนี่คือแฟนไหมเราจะไปต่อกันไหมมันเหนื่อยมันยุ่งยากเกินไปหรือเปล่าอาจจะอยู่ในช่วงนั้นก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นต้องพิจารณาความสัมพันธ์เราด้วยเนาะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ อัศวินเหรียญ9ดาบนะคะ ราชาถ้วย ในเรื่องของการงานราบรื่นดีนะคะอาจจะมีกังวลใจบ้างเรื่อง ของความนิ่งความเงียบหรือ <laughs> มันอืดๆหน่อยบางทีเราทำงานบางคนก็รอนะรอผลลัพธ์รอการอนุมัติรอโน่นรอนี่หลายสิ่งหลายอย่างนะคะมันก็ดูนิ่งๆเงียบๆแต่ว่าไม่ต้องกังวลค่ะมันช้านะแต่ช้าแต่ชัวร์นะ โอกาสประสบความสำเร็จโอกาสที่จะได้ในสิ่งที่ต้องการก็สูงนะคะเพราะฉะนั้นอดทนต่อไปนะคะ ในส่วนของการเงินก็มีเรื่องกังวลใจอยู่นะคะคุณจะรู้สึกเหมือนกับว่า เดือนนี้เนี่ยจะสิ้นเดือนแล้วมันจะเป็นยังไงแล้วการเงินเดือนหน้าเราจะดีไหมนะคะยอดขายจะได้ตามเป้าหรือเปล่านู่นนี่นั่นค่อนข้างกังวลใจนะคะอาจจะเป็นด้วยรายจ่ายเราเยอะก็ได้นะก็ ไม่ต้องคิดมากนะคะวันนี้เราดูแลตัวเราเองในเรื่องการเงินวันนี้ก็พอนะคะวันอื่นๆก็เดี๋ยวรอดูแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปทีละเปลาะนะคะ ในส่วนของความรัก คนโสดน่าจะมีคนเข้ามาเนาะน่าจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาหรืออาจจะเป็นคนที่ เข้ามาคุยกับเรารู้สึกดีกับเราแต่ว่าคุณเองคุณจะรู้สึกเหมือนกับไม่มั่นใจเท่าไหร่เราอาจจะรู้สึกเหมือนกับเอ๊ะเราไม่พร้อมสำหรับความสัมพันธ์หรือเปล่าเราก็อ่อนไหวไปอยู่กับเขาเหมือนกันแต่ว่าเราก็ไม่ค่อยกล้าก็ดูไปก่อนดูไปเรื่อยๆประมาณนั้นนะคะส่วนคนมีแฟนแม่หมอมองว่ารักกันดีอยู่นะคะแต่ว่ามันอาจจะมีความไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ไม่มั่นใจในการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะแต่ว่าเราก็ไม่ค่อยแสดงออกมากหรอกนะแต่ว่ามันก็จะนิ่งๆเรียบๆเรื่อยๆไปนิดนึงแต่ว่าบางทีต้องพิจารณาดูนี้บางทีมันมีปัญหาอยู่ คือมันเป็นปัญหาที่ซุกไว้ใต้พรมอ่ะซึ่งเราพยายามทำเป็นเฉยๆทำเป็นไม่สนใจแต่ปัญหายังอยู่นะคะแล้วถามว่าอ้าวแล้วถ้ายังอยู่วันนี้จะกวาดออกมาได้ไหมอ่ะไอ้ที่เก็บไว้ใต้พรมเนี่ย ยังกวาดไม่ได้หรอกนะคะก็เดี๋ยวรอวันที่ไพ่ดีๆกว่านี้หน่อยนะคะเพราะว่ามันอาจจะเป็นข้อดีก็ได้ที่เราผ่อนไปก่อนนะคะแต่ว่าก็อย่าลืมแล้วกันว่ามันยังมีปัญหาอยู่นะคะสำหรับคนเกิดวันศุกร์เนาะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ สองไม้นะคะ5ดาบ10ไม้ ในส่วนของการงานนะคะแม่หมอมองว่าถึงมันจะมีอุปสรรคบ้างไม่ราบรื่นเท่าไหร่แต่ว่าตัวคนเกิดวันเสาร์เองคุณสามารถที่จะพูดคุยคุณสามารถที่จะติดต่อคุณสามารถที่จะขอความช่วยเหลือมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยให้คำแนะนำนะคะอาจจะทำให้ปัญหามันน้อยลงแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถที่จะก้าวต่อไปได้ในขณะเดียวกันอาจจะยังต้องรอคอยคำตอบในอนาคตอยู่นะคะคุณเองคุณอาจจะมีเรื่องที่จะต้องคิดมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจนะคะแต่ว่ามันก็จะไม่มาเร็วๆนี้หรอกนะคะสิ่งที่คุณคิดคุณตัดสินใจก็ใช้เวลาต่อไปนะคะแต่ว่าโดยรวมแล้วเป็นไพ่ที่ดีแล้วก็มีโอกาสที่จะดีในอนาคตด้วยนะคะ การเงินเนี่ยมีปัญหา <laughs> การเงินมีปัญหาเพราะว่าบางทีมันมีรายจ่ายบางอย่างที่เรารู้สึกวุ่นวายใจพอสมควรแต่ว่าด้วยความที่คุณเองคุณก็เป็นนักจัดการเนาะก็สามารถที่จัดการสามารถที่จะดูแลได้ละมีศักยภาพในการจัดการการเงินตัวเองอยู่นะคะ ความรักนิ่งเหมือนเดิมไม่มีอะไรค่ะเหนื่อยนะคะคนคุยก็ยังเป็นแค่คนคุยนะคะสำหรับคนโสดคุณเองคุณเหนื่อยเรื่องงานเหนื่อยเรื่องภาระกิจส่วนตัวของคุณมากกว่านะคะวันนี้ไม่สนใจส่วนคนมีแฟนนะคะทำแต่งานไม่มีเวลาให้กันเลยแล้วก็ต่างฝ่ายต่างยุ่งวุ่นวายกับเรื่องอื่นเพราะฉะนั้นคนมีแฟนวันนี้ความรักความสัมพันธ์ก็ไม่คืบหน้านะคะอยากเจอก็ไม่ต้องคิดแหละไม่ได้เจอหรอกยุ่งอยู่นะคะอาจจะคุยกันน้อยด้วยเพราะฉะนั้นก็ประคับประคองกันไปให้ดีนะคะถ้าพอจะแบบว่า มีเวลาก็ทักถามแสดงความห่วงใยกันเพื่อที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ไว้ก็ดีนะคะฝากไว้นะคนเกิดวันเสาร์โอเคค่ะครบแล้วคนเกิดทั้ง7วันนะคะดวงประจำวันจันทร์ที่ 24 สิงหาคม 2563 เป็นกำลังใจให้ทุกท่านวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ